น้ำเปรียบเสมือนชีวิตและชีวิตของเรา จะเป็นเช่นไรหากในอนาคตอันใกล้นี้ เราไม่มีน้ำเพื่อบริโภคและอุปโภค ดังนั้นเราทุกคนควรร่วมมือร่วมใจกันรักษาน้ำ ไม่ใช่เพื่อใครที่ไหน แต่เพื่อพวกเรา เพื่อโลกของเราและลูกหลานของเรานั่นเอง น้ำถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ และมีค่าต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ น้ำเป็นตัวประสานให้เกิดความสมดุลขึ้นบนโลก เมื่อมีน้ำก็จะมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ สายน้ำที่ไหลจากยอดเขาสู่ลำธารจึงเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเราทุกคน
สวัสดีค่ะ พวกหนูเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านแม่หม้อค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกัญจนาเชอเมอร์เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านแม่หม้อค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงทัทิวามาเยอะเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านแม่หม้อค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอิสตามาเยอะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านแม่หม้อค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุดาแซงเหมือเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านแม่หม้อค่ะ
พวกหนูจะมานำเสนอเครื่องเปิดปิดน้ำโดยอัตโนมัตินะคะ
เนื่องจากโรงเรียนบ้านแม่หม้อตั้งอยู่ในพื้นที่ภูเขาสูงนะคะ จะประสบปัญหาเรื่องน้ำไหลไม่สม่ำเสมอ และในฤดูแล้งก็ขาดแคลนน้ำ ส่วนในฤดูฝน น้ำไหลมากกว่าปกติเกินควบคุมค่ะ ซึ่งบางวันนักเรียนก็เปิดน้ำทิ้งไว้เพื่อรอให้น้ำไหลเต็มถัง ซึ่งไม่สามารถทราบได้ว่าน้ำจะไหลตอนไหนค่ะ
ด้วยเหตุนี้นะคะ โรงเรียนบ้านแม่หม้อจึงคิดค้นอุปกรณ์เปิดปิดน้ำอัตโนมัติ โดยใช้ไมโครบิกเป็นตัวควบคุมการไหลของน้ำในห้องน้ำค่ะ เพื่อลดปัญหาการลืมปิดก๊อกน้ำทำให้สิ้นเปลืองน้ำโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ
หนูก็จะมาอธิบายหลักการทำงานเครื่องเปิดปิดน้ำโดยอัตโนมัติค่ะ อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัวจ่ายไฟนะคะ หรือตัวแบตเตอรี่ค่ะ หรือไม่ก็เป็นตัวจ่ายพลังงานนั่นเองค่ะ ตัวที่สองนะคะก็จะเป็นตัวรีเลย์ค่ะ ตัวรีเลย์ก็จะเป็นตัวแยกกระแสไฟไปใช้ตัวปั๊มน้ำแล้วก็ตัวไมโครบิกค่ะ ตัวที่ 3 นะคะจะเป็นตัวไมโครบิตค่ะ ตัวไมโครบิตก็เปรียบเสมือนสมองนะคะ ที่เราเขียนโปรแกรมใส่ไปในนี้นั่นเองค่ะ ตัวที่ 4 ก็จะเป็นตัวบอร์ดนะคะ ตัวบอร์ดก็เป็นตัวสื่อกลางอุปกรณ์ต่างๆ ที่เรามารวมกันค่ะ ตัวที่ 5 นะคะจะเป็นตัวปั๊มน้ำค่ะ หรือเป็นตัวจ่ายน้ำนั่นเองค่ะ ตัวที่ 6 นะคะก็จะเป็นตัว วัดระดับน้ำนั่นเองค่ะ สมมุติว่าถังนี้เป็นแทงน้ำนะคะ และถังนี้จะเป็นถังน้ำในห้องน้ำนั่นเองค่ะ สมมุติว่าถังน้ำในห้องน้ำไม่มีน้ำนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทดลองกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเปิดเครื่องกันเลยนะคะ ในขณะที่ตัวปั๊มน้ำทำงานนะคะ ตัวไมโครบิตก็จะขึ้น สัญลักษณ์เช็ดถูนะคะ แล้วจะมีคำว่า on นะคะ และจะมีเสียงด้วยนะคะ เมื่อเราได้ระดับน้ำที่เราต้องการแล้วนะคะ ตัวไมโครบิตก็จะขึ้นสัญลักษณ์กากบาทนะคะ และจะมีคำว่า off นะคะ และจะไม่มีเสียงด้วยนะคะ แล้วเครื่องนี้ก็จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัติค่ะ
ต่อไปเราก็จะมาพูดประโยชน์ของการใช้เครื่องเปิดปิดน้ำอัตโนมัติ โดยใช้ไมโครบิตนะคะ 1. ช่วยลดปัญหาการลืมปิดน้ำ 2. ช่วยประหยัดทรัพยากรน้ำ เนื่องจากทรัพยากรน้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดของโรงเรียนเรา และ 3. เราสามารถนำไมโครบิตมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยค่ะ
พวกหนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ